ต้นแคนานะครับ ต้นแคนา ดูดอกครับ ดอกแคนานะครับ ร่วงเต็มเลยนะครับ เต็มเลย เก็บไปลวกกินนะครับอย่างนี้ นะครับ เยอะเลยนะครับ เยอะเลย แคนา ฝนตกร่วงเยอะนะครับ นี่ครับ ดูต้นมันนะ ชื่อพื้นเมืองแคทุ่ง แคนาแคยอดดำ นะครับประโยชน์ของมันนะครับขับเสมหะและลมบำรุงโลหิต แก้ท้องอืดท้องเฟ้อใช้กับสตรีหลังคลอดนะครับใช้ตำพอกแผล ขับผายลมแก้อาการปวดประสาทแก้โรคชักนะครับ เก็บไปลวกกินกับน้ำพริกนะครับ แคนานะครับอีกต้นหนึ่งนะครับ โอ้ หลายต้นนะครับอยู่ที่ เยอะเลย เต็ม นี่ก็มีอีก มีแต่แคนา เต็มถนนเลย